หัวเราะเป็นสระเอ หัวเราะเป็นสระแอ หัวเราะเป็นสระอำ หัวเราะเป็นสระไอ
One, two, three.
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มสามชายสองสาวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮับซ่าอีสาแมนค่ะ สวัสดีค่ะ ผมชื่ออังดีค่ะ
อ่าแมวนักสำรวจหนูใช้หนูใช้บล็อกคำสั่งอะไรมั่ง อ่าหนูใช้บล็อกคำสั่งอะไรมั่ง Say hello
แล้วก็แมวเดินแล้วก็
แมวเดิน
ในแล้วก็อยู่ใน
อยู่ในป่า
อืม ต่อไปจอจาน
ควายเร็วๆคอควายคอควายคอควายอยู่ไหนคอควายอ่ะถูกต้องอ่ะคอควายซูบีอยู่ไหนคอควาย
เกี้ยวทาราสี เกี้ยว เกี้ยว ทำไมครับ
ไรไรลักเลยพี่